ต.ตระกูล ลูกชิ้นปลาครับ บริเวณร้านนะครับพามากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวปลาเนาะ เมนูแต่ละรายการมีหลากหลายครับ40 60 70 80เกี๊ยวปลาสูตร ลูกชิ้นปลาเกาเหลาลูกชิ้นปลา
มันเป็นเกาเหลามีข้าวเปล่าแล้วจะเอาเกาเหลาข้าวเปล่า
บริเวณร้าน เกาเหลาผมเนี่ยเป็นอาหารเช้าเลยพี่น้องพวกเส้นพวก
เจ้า เส้นเล็กเส้นใหญ่
นี่ร้านตรงอะไรสมาคม
เส้นใหญ่
ห้ากาดนครราชสีมาแล้วคืออะไรไม่รู้ ห้ากาดนครราชสีมาฟังตรงข้ามพี่น้อง อยู่ตรงถนนมหาดไทยนะก็จะมีนี่นะหน้าร้านโชว์แบบนี้เลยอยากมากินกว่า เป็นครั้งแรกครับที่มากินเห็นเขาลงเพจนะพี่น้องมาแล้วผม signature ของทางร้านนะนี่ ยำปลาสด เราคุณลวกจิ้มยังเยอะแยะไป ไม่เรียกหรอกเลยยังไม่กินใจกลางเมืองโคราชครับพี่น้อง เราหาอยู่หากินครับ
ช่องรอหาอยู่หากิน
มาแต่เช้า
อ่ะพ่อ ช่องหารอหากิน
เช้าเช้า ตอนเย็นอีกเมนูหนึ่งแต่ว่าตอนเย็นไม่ค่อย
เอา กับกระดาษมาให้หน่อย
บันไดเนาะ ที่กระดาษเราอยู่ อ่ะเราดูอาหารกำลังจะมาอยู่ มาแล้ว โอ้ชามใหญ่มาก
เส้นเล็กต้มยำ
โอ้โหสุดยอดอันนี้ของผมครับสั่งมานะ
โอ้โหชามใหญ่ ซ้อน
ปรุงไหมเนี่ยไม่ต้องปรุง
ชิมก่อน
คนก่อนได้เว้ย นี่ไงได้ถ้วยขึ้น
ลืมสั่งว่าเส้นใหญ่ต้องเย็นตาโฟเส้นเล็กเส้นใหญ่สั่งเส้นเล็กเฉย
เย็นตาโฟ
สุดยอด
นี่โฟมาแล้ว ดูช่วยกันเลย
ว่าน้ำทำไมสวยอย่างเลย
กินหมดไหมพ่อลุยเลย
อะไรเนี่ย
ปอเปี๊ยะเราชิมปอเปี๊ยะหนึ่ง
เปี๊ยะ
อันนี้ยำก็ได้เยอะอยู่ ตอนนี้ลองชิมอันนี้ เยอะสุด
นะ สุดยอดขนาดไหน ยำนะพี่น้อง ยำเนื้อปลาสด อร่อย เป็นปลา
ปลาดุงดี
นอรี่นะไม่ใช่หรอใช่ไหม
ปลาอะไรไม่รู้
ไม่ใช่นอรี่
ปลาปุ้งนี่
ปลากระพง
โอ้ เรื่องนี้หรอ
ปลากระพงอร่อย สุดยอดมาก อืม เนาะ
เอาถือถ่ายเลย
อืม
แล้วค่อยตั้งขายเอา
อันนี้เป็นปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะสด
ปอเปี๊ยะ สด
สูตรโบราณด้วย
สูตรโบราณ
ค่ะ เป็น100 บาทค่ะไม่ใช่ถุงแบบนี้นะคะ
เห็นปะ ฮะ
กิน
อืม อร่อยหวานครับ อร่อยอร่อย สุดยอดเลย
ที่ไปเจอร้านเขาหรอวะเขาเคยเขียนไว้
อ่า
ครั้งแรกที่เคยมาชิม ยำแต่เช้าเลยเหรอก็
อืมยำยำ ใช่เขาจะมีอะไรบ้าง อืมใช่
ปลาอะไรวะ
อะไรนะเด็ดปะ ปลาอะไร
เออเป็นปลานิ่มเด็ด
ไม่ใช่ปลากระพง
ไหมคะ
ก๋วยเตี๋ยวกัน คือนี่มันสีอย่างนี้วะ ลูกชิ้นก็สีไปไหนมันลูกชิ้นมัน คืออะไรอ่ะ ใช่ลูกชิ้นไหม
ใช่ ปลาทอด
อืม ลูกชิ้นมีไส้อ่ะ อันนี้คืออะไรอร่อยไหม
เอา
ทำไมสีสวยอย่างเงี้ย ปรุงยัง เย็นตาโฟทำไมก็ต้องใส่สีนี้ด้วย เพราะอะไร
อันนี้มันไม่อร่อยหรอกเชื่อฉัน
ทำไมอ่ะ
ได้แล้ว จืดอยู่
จืด เปรี้ยวนิดนึง
อ่ะเป็นที่ได้
สายเส้นนะพี่น้อง มันไม่ได้กินแต่เส้นเนาะ ทำไมช้อนเป็นอย่างนี้ทุกคนทุกร้านเลยนะ เนี่ย
คนมักเส้นเนาะ
ก๊อปปี้ ก๊อปปี้มาจากประเทศลาววะเนี่ยช้อนยาวๆนะ เพราะยังไงก็ถ้ารู้กันนะ
ต้องไปท่ายหน้าร้านไม่ได้เป็นกินหรอก
ช้อนมันเรื่องดีครับ
วันหลังจะมากินน้ำใส
เนาะ
น้ำใสนะคะ บะหมี่น้ำค่ะนี่หนึ่งแล้วก็ใหญ่น้ำใสกลับบ้านสองนะคะ เป็นเย็นตาโฟเย็นตาโฟต้มยำก็มีนะคะออกเป็นเส้นเนื้อปลาสดนะคะ มีเก๊กฮวยน้ำส้มลำไย ค่ะ ใหญ่นะคะ จ้า มีอะไรไหมคะ กล้วยทอดไหมคะ กล้วยทอด
เดี๋ยว
อันนี้โต๊ะ
เรามาไม่
แต่เป็นลำไยเก็บเป็นขวดเดิมค่ะ แล้วข้างนอกสองแก้ว
ชื่อหนังอะไร
หนังปลาทอด
อ๋อไม่เอาไม่เอา
คือร้านปลาเป็นปลาเลย
ปลาล้วนๆเนี่ย
ไม่มี
ก็
ไม่มีหนังหมู
ปอเปี๊ยะสูตร ปอเปี๊ยะสดสูตรโบราณ
เขาจิ้มนี้นะ
เหรอ
น้ำอะไร
มัสตาร์ดมัสตาร์ด ถั่วงอก
ไม่เป็กอะไรกินหมดแล้ว
อืม
ขอบคุณเชิญค่ะ
อิ่ม สะใจ
อืมสิบบาท
นี่ของแท้ อร่อยนะ นะ นะ มีประโยชน์ปลา
เดี๋ยวนะลูก
ใครจะกินเป็นเกาเหลาข้าวสวยก็มีนะครับ มีทุกรายการ บะมงบะหมี่ มีหมด เนาะ
ขอบคุณเชิญค่ะ จ้า
พนักงานขายมีห้า หกคนนะ
พิเศษเลยนะคะ
เจ็ดคน
หกคนเจ็ดคน เขาจะเห็นหน้าร้านนะ หลังร้านไม่นับ
คือเขามีหลายอย่าง
ฮะ
เขามีหลายเมนูนะ
ยำเนื้อปลาเนื้อปลาลวกก็มีนะคะลูกค้า
ร้านก็เปิดตั้งแต่
9 โมง
9 โมง 9 โมงถึงกี่โมงไม่รู้ ทั้งวันเลย
9 โมงถึงทุ่มหนึ่ง
ก่อนแล้วนะคะข้างในบ้าน
ทุ่มหนึ่งเหรอ โอเค สุดยอดอร่อยมาก
ค่ะ
เป็นเนี่ย
นะคะ จ้า
ฟึบ อร่อย ลูกค้ากำลังเข้าเรื่อยๆตอนเช้า